สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอนำ
Hello, Indonesia.
เสนอเหตุผลหลักของสตาร์ทอัพยูนิคอร์นชื่อดัง
Hello, Ajaib investors. I'm Lisa, and I'm so excited to be
ในระดับอาเซียนอย่างแบรนด์
Ajaib's brand ambassador.
Ajaib กับเหตุผล การตัดสินใจ
Download Ajaib now.
ดึงน้องลิซ่าให้มานั่งเป็น brand ambassador คนใหม่ล่าสุดค่ะ หลังจากที่แบรนด์ประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปไม่กี่วันก่อนหน้านี้ แน่นอนว่าสำหรับแอปพลิเคชันซื้อขายหุ้นออนไลน์ชื่อดัง ในประเทศอินโดนีเซียอย่าง Ajaib ก็ได้รับความสนอกสนใจในแวดวงธุรกิจเพิ่มมากขึ้น วันนี้แอดมินเองนะคะก็เลยจะมาแปลความรู้สึกของหนึ่งในคนไทยผู้ร่วมก่อตั้ง นั่นก็คือคุณยาดาปิยะจอมขวัญ ที่ได้เปิดเผยเหตุผลในการเลือกน้องลิซ่าของเราเนี่ยมานั่งแท่นเป็น brand ambassador ว่าเขาเห็นอะไรในตัวน้องสาวคนนี้ แล้วก็ดึงเธอเข้าสู่แพลตฟอร์มซื้อขายหุ้นออนไลน์ค่ะ เธอได้เปิดเผยเอาไว้นะคะว่าทางบริษัทเริ่มมองหา brand ambassador เมื่อปีที่แล้ว แล้วก็เห็นพ้องต้องกันว่าลิซ่าคือ choice ที่ perfect ที่สุด ในอีเมลแรกเนี่ยเธอได้เขียนถึงน้องลิซ่าเอาไว้ว่าลิซ่าเป็นคนที่กล้าหาญมากลิซ่ากล้าที่จะทำตามความฝัน แล้วก็เชื่อมั่นในตัวของตัวเอง คุณยาดากล่าวเพิ่มเติมนะคะ ว่าเธอชื่นชมในความกล้าหาญของลิซ่าจริงๆนะในฐานะที่เธอก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงานในต่างประเทศเช่นเดียวกัน เธอรู้ดีว่ามันไม่ได้ง่ายเลย แต่ว่าลิซ่าเนี่ยทำทุกอย่างตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี เธอต้องเรียนรู้ภาษาใหม่ ต้องหาเพื่อนใหม่ เธอทำงานหนักมาก เธอลงทุนกับตัวเองเพื่อให้เธอเป็นเธอแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดในวันนี้ คุณยาดาก็เลยบอกอีกนะคะว่าลิซ่าเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเธอด้วย และเธอเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าลิซ่านี่แหละจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกล้าลงทุนเพื่ออนาคตของพวกเขาเอง คุณยาดาทิ้งท้ายเอาไว้นะคะ ตรงนี้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าในฐานะคนไทยด้วยกัน เธอรู้สึกภูมิใจในตัวของน้องลิซ่ามากๆ ที่น้องเป็นที่รักของคนทั่วโลก แล้วก็ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะเป็นคนไทย แล้วก็เป็นแฟนตัวยงของน้องด้วย แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเธอเลือกน้องเพราะเป็นคนไทยเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยรอติดตามการทำงานร่วมกัน ระหว่าง Ajaib แล้วก็น้องลิซ่าได้เลยในเร็วๆนี้ค่ะ อ่าและนี่ก็คือเหตุผลนะคะของหนึ่งในผู้ก่อตั้งแอปพลิเคชันซื้อขายหุ้นออนไลน์ที่ใหญ่มากๆในระดับอาเซียน กับการดึงน้องลิซ่าเนี่ยมานั่งแท่นเป็น brand ambassador คนล่าสุด อันนี้ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าที่เลือกน้องลิซ่ามาไม่ใช่เพราะว่าเธอเป็นคนไทยเท่านั้น แต่สิ่งที่เธอทำมาตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี จนประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ต่างหาก ที่ทำให้แบรนด์เลือกเธอเพื่อมาผลักดัน เป็นความกล้าหาญแล้วก็แรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ และกล้าที่จะลงทุนในอนาคตของตัวเองค่ะ อ่ะยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินขอมาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ